สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับโมอีกแล้วนะคะ วันนี้โมมีเมนูพิเศษ คิดว่าสาวๆ ผู้หญิงคงชอบแน่เมนูนี้ วันนี้เราไปตามล่ามาได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ลงทุนมากเลย ตอนนี้อยู่ในรถนะคะ มีคนขับรถพาไปด้วยนะคะ ตามล่ามานะคะ แทนแทนแทน ขอเปิดตัวเมนูพิเศษของเรา แทนแทนแทน นี่ค่ะ ตำหมากต้องนั่นเอง หรือว่าตำกระท้อนนั่นเองนะคะ นี่โมได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตำกระท้อน แล้วก็มีแคบหมูด้วย ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ เพื่อที่จะไปกินตำกระท้อนของเรา เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆ กินตำกระท้อนด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้กินแล้ว สวัสดีค่ะ โมก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะ ตำกระท้อนนะคะ ตำกระท้อน ว้าว ตัวนี้ไปหาซื้อว่าจะตำไม่มีนะคะ ก็เลยไปเห็นอยู่ร้านหนึ่งเขามีกระท้อน ก็เลยขอซื้อตำกระท้อนนะคะ นี่ค่ะ ว้าว มาค่ะ มากินด้วยกันเด้อ ขอแกะก่อนนะ โอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตก น้ำลายแตนนะคะ เทเลยจ้า อื้อหือ น้ำลายไหล กลิ่นยั่วมาก กลิ่นยั่วมากแม่ แล้วก็ซื้อแคบหมูมาด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวเผ็ด แล้วก็โมไปเก็บมานะคะ อันนี้ใบผักอีเลิศนะคะ หรือภาษากลางเรียกว่าใบชะพลู แคบหมู แคบหมู แกะไว้ก่อน เฮ้ย มีใครได้กินตำกระท้อนแล้วบ้างปีนี้ ขอเสียงคนที่ได้กินหน่อยค่ะ อันนี้แคบหมูนะคะ ขอทำแบบนี้นะ นี่ค่ะ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ เป็นยังไงคะทุกคน ใส่ปูด้วยนะคะ นี่จ้า อื้อหือ สูดน้ำบักคักเด้อนี่ น้ำลายแตก แซ่บแฮง ห่อก่อน ห่อก่อน มาค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ ยั่วๆ น้ำลาย โอ้ย อยากให้ทุกคนดู เนี่ย นี่อ่ะ เอาปูใส่ด้วย อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ ทำแบบเปรี้ยว ออกเค็มๆ หน่อยหนึ่ง เวลาตำ ตำเค็ม ออกอันแบบเค็มๆ หน่อยหนึ่งค่ะ อื้อหือ สมใจอยากมาก กินกับแคบหมูไปเลย อื้อหือ มา มาค่ะ มาค่ะเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บนัว ยั่วน้ำลายมาก แนะนำให้กินข้าวก่อนนะคะ ดูดเม็ดก่อนนะคะ กระท้อนไม่ค่อยเปรี้ยวนะ ออกหวานๆ อ่ะ เม็ดมันหวานนะคะ กินกับไปอันนี้แซ่บขนาดเลย นี่จ้ะ สูดน้ำไปด้วย ปูเค็ม โอ้ เหงื่อแตกจ้าทุกคนจ๋า สมกับอยากกินมากเลย สมกับที่รอคอย ครกนี้ไม่แพงนะคะ 50 บาท อื้อหือ เสียงแคบหมู ที่จริงว่าจะแบบชวนพี่ๆ น้องๆ มากินด้วยนะคะ มีคนร่วมวง แต่ว่าทีนี้ไม่มีใครอยู่สักคน โทรไปแล้วแบบมีแต่คนไม่ว่าง ได้กินคนเดียวจ้า วันนี้จ้ะ เพิ่มพลังตอนเที่ยงๆ เผ็ดแซ่บแฮง แต่ว่าเผ็ด ดูคำนี้จ้ะ อื้อหือ ฟาดปึ้มลงไปเลยนะคะ กินไม่หมดนะคะ จะเก็บใส่กล่องไว้กินอีก กินมื้อนี้พอดี มื้อนี้กินคนเดียว นอนเฝ้าหน้าห้องน้ำโลด <laughs> กิน แนะนำให้กินข้าวก่อนนะคะ ค่อยมากิน มาเถิด โควิดก็โควิดเถอะ นัวปานนี้นี่ไม่ได้กลัวแล้วโควิดนะ นี่จ้า ปู อื้อหือ อื้อหือ ซดน้ำ นัว นัวลึกนัวล้ำ นัวปลาล้ำปลาเหลือ ถ้าตำเองจะใส่ปูเยอะๆ กับมะเขือเยอะๆ นะคะ อันนี้ซื้อ แต่ก็ถือว่าโอเค รสชาติ เผ็ด ขนาดกินไปตั้งเยอะเลยนะคะเนี่ย ได้เยอะมากเลยนะคะ ไม่ได้กินน้อยๆ นี่ เพราะว่าโมเพิ่งกินข้าวอิ่มด้วยแหละ แต่ว่าซื้อมาแล้วก็ต้องอยากจัดกับพี่ๆ น้องๆ นะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปของโมนะคะ ช่องน้องใหม่เนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครชอบคลิปโมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ โอ้ เผ็ด เดี๋ยวโมมีอะไรแซ่บๆ โมก็จะมานำเสนออีกนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปก่อนนะคะ กินได้เท่านี้จริงๆ เพื่อนๆ แต่ว่าเก็บใส่ถุง เก็บใส่ตู้ไว้ เอามาแซ่บนัวต่อ เนี่ยปู พี่อะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะคะ